สวัสดีครับผม ไวพจน์ ชาแนล น้อง หยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรด มื้อนี้กรีดแล้ว อากาศหนาวเย็นพี่น้อง เบิ่งน้ำยาง ออกคักเลยเด้พี่น้องเอ้ย เลยเคิ่งขึ้นมาเด้พี่น้อง โปโลเด้พี่น้อง เลยเคิ่งขึ้นมา เบิ่งต้นนี้ ต้นใหญ่ เกือบเต็มพี่น้อง ยังย่อยอยู่ ยังย่อยเงียบเงียบอยู่ เกือบเต็มเลยพี่น้อง โห มึงดู เหลือหน่อยเดียวนี่ เหลือโปโลนี่ ต้นมันใหญ่ มื้อนี้มันคือออก แต่มันเย็น มันเย็น มันหนาวครับ ต้นนี้ครับ โอ้ย คัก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  เบิ่งต้นใหญ่แล้ว เบิ่งต้นน้อยบัดนี้ หลังจากแกะขายเมื่อวาน วันนี้คืนนี้มากรีด มึงดูพี่น้อง เบ้า สะใจ สะใจ ยางออก ยางออกพี่น้อง ต้นนี้ก็โปโล ต้นน้อยก็ได้ สมน้อยเด้ เกือบครึ่ง ถือว่าโอเคเลยครับเนี่ย ยางออกพี่น้อง ยางออกมื้อนี้ สุดๆ เลย หยอดน้ำกรด ใส่หลายเป็นพิเศษ ออกหลาย ออกหลายคราวเดียวก็เหนียว เห็นปะ เขาล้น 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 คราวเดียวเหนียวปั๊ดเลย ได้แล้วเนี่ย เหนียวปึ๊ด ต้นนี้แล้วเนี่ย ก็นี่พี่น้อง เกือบเต็มเลยนะครับ ล้นผสมน้ำกรดเลย แล้วหน่อยเดียวนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากช่องนะพี่น้อง ไวพจน์ ชาแนล ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ